บอกว่า your flight tomorrow is cancelled, contact us if you need help เจอมีอีเมลแล้วกูแบบอีดอกทองทำไมต้องเกิดกับกูด้วย ดื่มนะแอลผู้ชายเลยทีนี้ก็แบบพังค่ะชีวิตพังคือแบบมาเจอ customer service เหี้ยอีกเอ็ดก็เลยบอกไม่ไหวละอะไร you จะเอาหรือไม่เอาล่ะเนี่ยคืน refund พันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจากที่เราจ่ายไปที่หมื่นหนึ่งตอนนั้นคือองค์แม่นาโอมิลง
No, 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 don't com- don't compare.
Fitting, but you go for a fitting the night before
Wait a minute. Don't, no, no, no. Don't compare.
and they shorten your dress.
Don't compare yourself
They would never,
to me ever.
they would never.
เวลาเราเจอ flight cancel แล้วเราต้องทำยังไง เราจะได้เงินคืนหรือเปล่าอะไรยังไง วิธีการที่จะทำให้เราได้เงินคืนมันเป็นยังไง มันจะอยู่ในคลิปนี้นะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาสนับสนุนช่องของ Eddie นะครับ ใครที่เข้ามาชม Eddie เป็นครั้งแรกก็ Eddie อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับ แล้วก็เป็นช่องที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่น Journey Luxury แล้วก็ไลฟ์สไตล์ครับ ใครที่ชอบใน topic เหล่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยนะครับ ทาง Facebook ไอ จี และก็ YouTube นะครับ Topic Hot Topic ของวันนี้เกี่ยวกับการท่องเที่ยว เอสจบภูมิศาสตร์มานะครับ ก็คือที่เรียนภูมิศาสตร์อ่ะ เพราะว่าคิดว่าส่วนตัวคือเป็นคนชอบการเดินทางมากตั้งแต่เด็ก มันเป็น passion ส่วนตัว คือเอสก็มีความเชื่อว่า มนุษย์ทุกคนอ่ะมันมีความทะเยอทะยานมาจากครอบครัวที่แบบระดับกลาง ก็ไม่ได้สามารถแม่ค่ะพรุ่งนี้จะบินไปอะไรอะไรเงี้ยขอตังค่าตั๋วหน่อยไม่ใช่คือที่บ้านก็คือส่งแค่คือสนับสนุนเรื่องการศึกษาเรื่อง education อย่างเดียว นอกเหนือจากนั้นคือเราก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราต้อง take care ตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องการท่องเที่ยวการเดินทางอะไรเงี้ยมันเป็น topic ฟุ่มเฟือยของชีวิตในคนในระดับเราเนาะโอเคเรารู้ตัวแล้วว่าเราชอบท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไงล่ะให้เราท่องเที่ยวได้อย่างอื่นเลย ก็คือตั้งใจเรียนภาษาภาษาอังกฤษ เพราะว่าเรียนโรงเรียนรัฐบาลตลอดนะครับแล้วก็เหมือนตอนช่วงมัธยมต้นอย่างเงี้ยมันแบบคือภาษาอังกฤษโง่มากได้แบบเกรดหนึ่งเกรดอะไรเงี้ยแต่พอพอขึ้นมาเริ่มมปลายอย่างเงี้ยคือเรารู้ละว่ายังไงเราก็หนีภาษาอังกฤษไม่พ้น ถ้าเราอยากจะออกไปดูโลกกว้าง อยากจะแบบไปเจออะไรใหม่ๆอ่ะภาษามันเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตมันเป็นแบบอุปกรณ์สำคัญอ่ะเพราะฉะนั้นเองก็คือตั้งใจเรียนภาษามาก แล้วตอนม หก ก็คือได้เป็นตัวตัวแทนของโรงเรียนไปแข่งขัน ภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งไม่ได้รางวัลอะไร แต่ว่าก็คือภูมิใจที่แบบเอออาจารย์เห็นว่าเราแบบ ตั้งใจเรียนจริงๆอะไรเงี้ยครับ Make it a story short นะครับคนเวลามันจะซวยอ่ะมันก็ซวยจริง เรื่อง flight cancel เนี่ยมันจะอยู่ใน topic เหล่านี้ก็โดนมาหลายครั้ง จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสาม flight นะครับที่เกิดขึ้นล่าสุดไม่นานมานี้นะครับ พูดเล่าเกี่ยวกับเรื่องสาม flight นี้นะครับว่าเวลาเราเจอ flight cancel แล้วเราต้องทำยังไง เราจะได้เงินคืนหรือเปล่าอะไรยังไง วิธีการที่จะทำให้เราได้เงินคืนมันเป็นยังไง มันจะอยู่ในคลิปนี้นะ ใครที่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์อะดูต่อเลยเพราะว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆนะครับ flight แรกก็คือเป็น flight ลุฟทันซ่านะคะจากแฟรงก์เฟิร์ตไปลาสเวกัสเอ็ด book ส่วนปกติเวลาเอ็ด book flight อย่างเงี้ยเอ็ดจะ book fare ที่ถูกที่สุดเลย ถ้าเที่ยวคนเดียวนะ จะเป็นคนอย่างนี้คือ อะไรก็แล้วแต่
คือแบบถูกที่สุด
อะไรเงี้ย และอันเนี้ยโชคดีตรงที่ได้จองตรงกับสายการบิน เพราะว่าสายการบินลุฟทันซ่าตอนนั้นมี special offer ตั๋วถูกมากแบบประมาณแบบไม่ถึง สองหมื่นอะแล้วพอดีแบบว่าก่อนที่จะบินประมาณ สอง วันอย่างเงี้ย ทางประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกาก็ประกาศว่าโอเคเขาแบน อี ยู Traveler นะครับ เนื่องจากตอนนั้นโควิดมันเริ่มระบาดแล้วประมาณเดือนมีนาจำได้วันที่ สิบสอง มีนา เอ็ดก็เลยแบบก่อนจะบินอะคือต้อง make decision แล้วมันคือมันเหมือนว่าเราอะบินไปยังเข้าได้อยู่แต่หลังจากนั้นคือไม่รู้ว่าจะกลับประเทศยังไงเอ็ดก็พยายามติดต่อสายการบินคือสายไหม้มากสายแล้วสรุปโทรเป็นวันเลยก็โทรติดนะครับ แล้วก็สายการบินเขาก็ดีมากเขาบอกว่า not to worry คืออันเนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ผู้โดยสารอะไม่ได้ทำให้มันเกิด หรือเราไม่อยากจะบิน แต่ว่ามันเป็นเหมือนข้อจำกัดระดับชาติอะเออเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าโอเค อันเนี้ยเขาคิดว่าแม้ว่ามันจะเป็น fare ที่ถูกที่สุดนะ you จะได้เงินคืนไปคุยกับคน customer service ธรรมดาเลยนะ follow up case ก็คือเงินได้คืนภายในหนึ่งอาทิตย์เลย เคสนี้คือง่ายมากคือขอชื่นชมสายการบินลุฟทันซ่ามากที่แบบว่าโอเค คือ react แล้วก็แก้ปัญหาได้แบบเร็วมาก แล้วก็คืนเงินเร็วมาก เป็น flight ที่หนึ่งนะครับที่เอสเจอ flight ที่ สอง ก็คือเอสอะจะเชิญคุณพ่อกับคุณแม่มาเที่ยวช่วงประมาณเดือนพฤษภาสอง ticket นะครับแบงคอกแฟรงก์เฟิร์ตไปกลับของคุณพ่อคุณแม่ ก็อันเนี้ยจองผ่าน agent ซึ่งปกติเอจะจะจองผ่าน agent อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าจองผ่าน agent อ่ะมันจะถูกกว่าจองตรงจากสายการบินนิดนึง แต่เราเป็นคนแบบเออถ้าอะไรประหยัดได้ก็คือประหยัดเอาเงินไปซื้อกระเป๋าอะไรประมาณเนี้ยแต่พอมีปัญหานี่คือแบบ it take forever คือแบบอันเนี้ยจองผ่าน Opodo นะครับ ก็คือเป็นเว็บไซต์เป็นบริษัทของอังกฤษ ก็คือโทรตั้งแต่วันที่ flight ของ Emirates มัน cancel อะตั้งแต่เดือนสามอะประมาณได้เงินคืนประมาณเดือนกันยาเป็น fare ที่เอจองจะเป็น fare ถูกเหมือนกันปกติมันจะแบบว่ามันจะคืนเงินมันจะ refund อะไรไม่ได้เลย แต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือน special event จริงๆ ซึ่งสายการบินเขา cancel flight เราบินไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นยังไงเขาก็ต้องคืนเงินเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ็ดก็โทรไปจิกโทรไปหลายรอบมาก แล้วก็แบบเออเขาบอกว่าต้องรอนะเป็นโควิด อันเนี้ยเอ็ดเข้าใจเอ็ดก็เลยว่าเออรอ up to three months ทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งนะครับ เอ็ดก็ฟังเอ็ดก็รอโอเค สาม เดือนละ หลังจาก สาม เดือนแล้วก็บอกเอ้ยนี่มันเกิน สาม เดือนแล้วนะ you ทำไมเรายังไม่ได้ จะ follow up ให้เขาบอกว่าจริงๆอ่ะทาง management ของ airline เขา approve มาแล้ว แล้วอยู่ดีเขาก็ cancel payment เอ็ดรู้สึกว่าตอนนั้นโอเคอาจจะแบบ Emirates อ่ะสายการบินอาจจะมีปัญหาจริงนะเขาเขาปลดทางพนักงานปลดอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเอ็ดก็แบบเออเราก็เข้าใจในแง่แต่ว่าเราก็วีดไประดับหนึ่งตอนนั้นอ่ะคิดว่าก็เราก็รู้เลยว่าคือเราเคยเป็น ซี เอส มาก่อน เราก็รู้ว่าแบบเออ พี จี เนี้ยกลยุทธ์เนี้ยใช้ไม่ได้ผลแล้วเพราะดูเขาดูเขาน่าจะรับแบบ complain เยอะมากต่อวันอะไรเงี้ยเอ็ดก็โทรไปก็เลยแบบ เหมือนใช้ความแบบ soft เข้าอ่ะ บอกว่าคือตอนเนี้ยคือเงินอ่ะ เราเข้าใจนะว่ามันแบบเออมันไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ย แต่ว่าสำหรับฉันตอนเนี้ยมันมีค่ามากเลย คือฉันตกงานนะอะไรเงี้ย คือแบบฉันต้องการเงินอันเนี้ยมากเลยไปช่วยครอบครัวฉันอะไรเงี้ย คือทาง customer service พอเขาฟังแล้วเขาก็จุกเขาแบบรู้สึกด้วยไปกับเราอะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่า โอเค normally นะ I know that you have to wait, but I will do whatever it take to help you to get the refund as soon as possible. เอ็ดก็เลยบอกว่า โอเค เพราะว่ามี boss ของเอ็ดนะครับ เขาเคยเหมือนเคยสอนเอ็ดว่า การที่จะเอาชนะคนคือไม่ไม่ใช่ว่าแหกไปแล้วเราจะชนะเสมอไปอ่ะ เราอาจจะเป็นการยอมก็ได้ แต่ว่าเป็นการเอาชนะทางอ้อม ซึ่งเอ็ดก็ลองใช้กลยุทธ์นี้ดู แล้วแบบ เฮ้ย มันสำเร็จในกรณีดี เพราะว่ามันมีเพื่อนหลายคนมากที่แบบว่า book flight ticket ในกรณีของ agent นี้กับเนี่ย แต่ว่าทุกวันเนี่ยเขายังไม่ได้คืนเลย แต่ว่าเอ็ดก็คือแบบ เออ พอคุยกับ agent คนนั้นแล้ว do whatever it take to get you a refund เพราะว่า I know that you needed that kind of money คือเอ็ดเอ็ดพูดเอ็ดก็แบบเออจริง ๆ คือแบบเราก็แบบเราอยากได้เงินคืนอะเข้าใจมั้ยเราก็เข้าใจในธุรกิจเขานะว่าแบบ travel agent สายการบินอะมันเจ๊งแต่เราก็คือเป็นแค่ end user ไงเราก็เราไม่ต้องการอะไรเลย แค่อยากได้เงินคืนละเอ็ดก็ไม่ได้เขียนไป complain ไม่ได้เขียนไปอะไรทั้งสิ้นก็ก็แค่โทรไปคุยกับเขาดีๆ แต่ว่าอันนั้นอะ soft มากแล้วหลังจากสายนั้นอะก็คือประมาณ สอง อาทิตย์ก็คือได้เงินคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือ flight ที่ สอง flight ที่ สาม คือ peak สุด ไอ้ flight เนี้ยเป็น flight ที่เอ็ดบินไปเที่ยวเมืองมาราเกชเคยทำ travel vlog ไว้ด้วยนะครับ ไปเที่ยวคนเดียวสายการบิน Air Royal Maroc นะครับ ก็บินจากแฟรงก์เฟิร์ตไปมาราเคชจองแบบ fare ที่ถูกที่สุดมันประมาณ สองร้อย กว่ายูโรนะ ก็ประมาณหมื่นหนึ่งกับไม่มี luggage ไม่มีอะไรทั้งนั้น ปรากฏว่าคืนสุดท้ายก่อนที่เอสจะบินกลับก็คือวันรุ่งขึ้นมี flight บินตอนเที่ยงนะครับ วันนี้ตอนสองทุ่มกว่าๆสองทุ่มครึ่งได้อีเมลบอกว่า "Your flight tomorrow is cancelled. Contact us if you need help." คือเอ็ดก็แบบเออตอนนั้นกำลังแบบ have dinner กำลัง enjoy แบบมาราเคชเป็นเมืองที่แบบชอบมากเป็นเมืองที่มีมนต์ขลังนะครับกำลังแบบว่าอยู่ในเวียนที่คือแบบกูเจอมีอีเมลแล้วกูแบบอีดอกจองทำไมต้องเกิดกับกูด้วยอะไรเงี้ยแล้วคือตอนนั้นคือไปคนเดียว และคือเอ็ดอะต้องบินกลับในวันรุ่งขึ้น ซึ่งวันนั้นเป็นวันจันทร์วันรุ่งขึ้นเป็นวันอังคารยังจำได้เลยแล้วเอ็ดต้องทำงานวันพุธเอ็ดก็เลยบอก คือยังไงกูก็ต้องกลับคือยังไงดีวะ เอ็ดก็โทรกลับไปนะครับ คือตอนนั้นอะซื้อซิม โทรกลับไปจนแบบยอดเงินมันหมดอะคิดดูดิ คือกินข้าวกินไม่ลงเลย แล้วก็เขียนอีเมลหาแฟนว่าแบบเฮ้ยเธอ flight ฉัน cancel you ทำยังไงก็ได้ให้ฉันให้ฉันได้ get flight อะไรเงี้ย นางก็แบบเออสรุปว่าเอ็ดก็คุยกับแฟนทางอีเมลนะครับ แฟนก็บอกว่าโอเค ติดต่อได้แล้วเขาบอกว่า the next flight on Saturday คือบอก Saturday บ้านมึงสิ กูต้องกลับไปทำงานวันพุธ เข้าใจป่ะ คือแบบว่ามันมี next flight อะที่เอสสามารถ take แล้วแบบ for free อะคือวันเสาร์เอ็ดก็บอกคือไม่ได้แล้วยังไงคือเราก็ต้อง flight ใหม่นะครับ ก็คุยกับเพื่อน บอกเฮ้ยมึงทำไงเพราะเพื่อนทำเป็น travel agent ใช่ไหมเพื่อนบอกว่ามึง book flight ใหม่ไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเคลมเอา ซึ่ง you book วันนี้แล้ว you จะบินพรุ่งนี้ราคาปกติมันจะแบบมันจะแพงอยู่แล้วถ้าคนที่เดินทางบ่อยๆอ่ะแล้วรู้ในสถานการณ์ปกตินะ คือรู้สึกว่า one way อ่ะเสียประมาณ สองร้อย ยูโรก็กลับวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็คือวันอังคาร สิบโมงเช้าก็คือต้องรีบแบบรีบเข้านอนแล้วก็แต่งตัวเพราะว่าแบบจากในเมืองไปสนามบินมันก็แบบเออคือต้องวางแผนใหม่อ่ะพูดง่ายๆ แล้วพอกลับมานะครับ เอ็ดก็อันเนี้ยมันไม่ใช่ความผิดของเราใช่ไหมเพราะสายการบินมัน cancel flight แล้วมันไม่มี flight ให้เราก็เลยโทรไป customer service ธรรมดานะครับ โทรไปแล้วก็บอกว่าเออฉันขอ refund ได้ไหมเพราะว่า flight เนี้ยมัน cancel เราก็บอก detail เข้าไป agent ก็คือ โอเค ก็แบบว่าโอเค I'll check but let's see what I can do พอเช็คเสร็จมันก็บอกโอเค the amount that you will get refund is thirty-six euro something คือเอ็ดบอกว่ากูจ่ายไป สองร้อยห้าสิบ ยูโร แล้วมึงจะ refund แค่แบบ สามสิบหก ยูโรเนี่ยนะ มันก็บอกใช่ ก็ไอ้ flight ขากลับมันมีมี value เท่านี้เอ็ดบอกว่าไม่ you ต้องจ่ายค่า flight ใหม่ให้ฉัน หรือไม่ก็ต้อง refund ทั้งแบบ full flight อ่ะ ก็คือทั้งไปกลับอ่ะที่เอสจ่ายไป สองร้อยห้าสิบ ยูโรอ่ะ เพราะว่า you ก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาจอง last minute อ่ะมันจะแพงกว่าจองก่อน คือเธอแบบบ้าหรือเปล่าจะมาแบบ refund สามสิบ กว่ายูโร คือให้ refund ทำไม มันก็บอกว่าก็ everybody ก็ take this option อ่ะ you take it or leave it คือแบบพูดกับเอสอย่างนี้ เอสบอก อีเหี้ยตอนนั้นคือองค์แม่นาโอมิลงที่แบบตอนนั้น The Face นะครับ Do not compare myself to me. Do not compare myself to anyone คือเป็นตอนนั้นคือเป็นอย่างนี้จริงๆ คือแบบ เฮ้ย แบบ how dare you talk to me like that? I'm your customer นะเว้ย เอ็ดรู้สึกว่าเขาไม่ได้ give me any option อะแต่แบบว่า อ่ะ เอาไปสิอันเนี้ยคือแบบเหมือนโยนขนมปังให้ปลาบอกมึงกินอันนี้ได้ขนมปังแข็งๆอ่ะกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่กิน คือเอ็ดก็รู้สึกอย่างนี้เอ็ดก็บอกว่าไม่เป็นไร I think แบบว่า you are not in the position to make a decision, so บอกว่า let me have your name, please, and then I'll talk to your superior then. ก็รู้สึกว่าการ handle ของเขาอะเขาตัดสินใจไม่ได้อะควรส่งต่อให้คนที่ตัดสินใจได้หรือไม่ก็คือคุยให้มันแบบรู้สึก sympathy ของเราอะคือตอนนั้นเอ็ดรู้สึกว่าคือก็มันเรื่องของ you คือ flight มัน cancel อะ shit happen คือแบบว่า you จะเอาหรือไม่เอาล่ะเนี่ยคืน refund พันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจากที่เราจ่ายไปหมื่นหนึ่งคือเอ็ดก็บอกอีดอกมึง make sense หรือเปล่าเอ็ดก็บอกว่าเฮ้ย imagine if you were me, you were in some place that you never been alone and you get this kind of treatment and this kind of situation is happen to your family member, how would you feel? อะไรเงี้ยเอ็ดก็แบบเขาก็บอกพูดง่ายๆก็คือบอกว่าก็เอาหรือไม่เอาละแค่เนี้ยที่ฉันทำได้ เอ็ดก็เราขอชื่อเขายังไงเขาต้องให้ชื่อนะครับ แล้วเกิดถึงเขาไม่ให้ชื่อก็แล้วแต่เราจดวันเวลาที่เราโทรไป มันจะมี record ไว้บริษัทใหญ่ๆมันจะ record call ไว้หมดนะครับ มันพวกนี้มัน investigate ได้หมดครับ ตอนนั้นคือเอ็ดก็โกรธมากจริงๆ เอ็ดก็เลยบอกว่า เฮ้ย คือเราก็โทรไปพูดกับเขาดีๆว่าฉันขอ refund นะ ไม่ได้แบบ complain ไม่ได้อะไรเลย คือปกป้องสิทธิของเราที่เราควรได้ก็บอกว่าเออ มันเป็นความผิดของ you ที่ you cancel flight ฉัน และฉันนะต้องลำบากคือ basically ก็คือ last day ของของเอ็ดในมาราเคชอะคือพัง เพราะว่าแบบคือตอนนั้นสองทุ่มก็คือกลับมาบ้านอะต้องดีลดูตั๋วใหม่อะถึงเที่ยงคืนก็คือไม่ได้ทำอะไรคือนัดดื่มนัดแอลผู้ชายเลยทีนี้ก็แบบพังค่ะทริปฉันพังคือแบบมาเจอ customer service เหี้ยๆอย่างนี้อีกเอ็ดก็เลยบอกไม่ไหวละอะไรวิธีจะดีลกับพวกนี้นะครับ you ก็เข้าไปคุยกับ customer service ธรรมดาก่อน ถ้าเขาแบบอย่างถ้าเขา act ดีเหมือนลุฟทันซ่าโอเคเขาทำเรื่องให้เราเรียบร้อยแล้วเขา follow up อะไรให้เราเรียบร้อยแล้วเค leave it เนาะแต่เนี้ยคือเราไปคุยกับ agent แล้ว agent มันดีลอย่างเงี้ยคือมันแบบมันพูดหมาๆอย่างเงี้ยออกมาได้ไงวะ วิธีการของเอ็ดนะครับเอ็ดก็เลยหาชื่อคนที่เป็นแบบ country manager ของ Villa Air Maroc เนาะแล้วก็ Board of Member search เข้าไปดูก็คือโครงสร้างขององค์กรเนี้ยของ Air Airline เนี้ยคือมันเป็น subsidiary ก็คือเป็นบริษัทลูกของ Qatar Airways ซึ่งพวก Board of Member ของบริษัทเนี้ยมันเป็นพวกแบบเชคหรือเชคมะอาหรับที่แบบเหมือนพวกมียศในในใน ยู เอ อี อะครับเขาอยู่ที่ประเทศพวกนี้หมดเลยอะไรเงี้ยเอ็ดก็ search ชื่อมาที่เท่าที่เอ็ดได้ร่างอีเมลก่อนที่เราจะทำอีเมลเราต้องเขียนโปรโตคอลก่อนนะครับ คือ time frame protocol ก็คือเนี่ยสมมุตินะครับเอ็ดเขียนไว้ว่าเนี่ยเก้าวันที่ เก้า เดือน สาม สองพันยี่สิบ โทรไปหา ซี เอส ชื่อจอห์นในเวลานี้ แล้วก็เล่า detail ให้เขาฟังอีกวันหนึ่งนะครับ วันที่ สิบ ส่งอีเมลหา customer service อีกทีนึง แล้วก็รอถึงวันที่ สิบแปด ปกติจะรอ เจ็ด วันนะครับ วันทำการรอ หนึ่ง อาทิตย์เขาไม่ตอบวันที่ สิบแปด เนี่ย เอ็ดก็จะเขียนอีเมลใหม่ ก็เขียนหา customer service เหมือนเดิม แต่ว่าจะ ซี ซี พวก board of member พวกเนี้ย board of member พวกเนี้ยหลาย ๆ องค์กรอ่ะเขาจะไม่ใส่ชื่อผู้บริหารในเว็บไซต์ของเขา ซึ่งมันเป็น security สูงสุดเนาะอย่างพวกแบบ บริษัทการเงินพวกแบงก์อะไรเงี้ยเขาจะไม่ใส่ข้อมูลพวกนี้แล้วเลย คือแบบว่าการที่ research คืออย่างที่เอ็ดเคยเล่าไปในคลิปที่แล้วนะครับ บริษัทที่เอ็ดเคยทำเขาจะ train เอ็ดในการหาข้อมูลซึ่ง บุคคลที่มีความสำคัญหรือว่าบุคคลที่อยู่ใน position สูงๆ พวกเนี้ย ชื่อเขาจะปรากฏตามพวก press ก็คือตามพวกข่าวพวกอะไรเงี้ย พอเราได้ชื่อมาแล้วอะพวกอีเมลพวกเบอร์โทรเนี่ยหาง่ายมากในสิ่งที่เอ็ดโดน train มานะ ก่อนอื่นก็คือต้องได้ชื่อ ถ้าเราไม่ได้จากเว็บไซต์ หาจากข่าว ถ้าหาจากข่าวไม่ได้ก็คือโทรตรงเข้าไปถามเลย แต่ว่ามันจะมีวิธีพูด แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องยาว มันมันเป็นเรื่องที่แบบมันใช้ประสบการณ์อะเยอะมากนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายและเอ็ดชอบมากอยู่แล้ว คือปรากฏสรุปเอ็ดก็ได้ชื่อได้อะไรมาหมด ได้อีเมลมาหมด ได้เบอร์โทรด้วย แต่ว่าคือเราไม่โทรไป ไม่ได้ expect อะไรมากอะเอาจริงๆ คือแย่แค่อยากได้ ให้เขาจ่ายค่าตั๋วที่เราซื้อใหม่อะแค่นั้นอะคือเราจบ เออ คือไม่ได้อยากอะไรมากแต่พอไปเจออีก customer service ที่พูดมามาอย่างเงี้ย คือกูทนไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยเขียนไปเล่าให้เขาฟังว่าบอกว่า you รู้ไหมว่าเราอะ business opportunity เพราะว่าปกติอีกวันหนึ่งเอจะบินแบบว่าเที่ยงหรือว่าบ่ายหนึ่งบ่ายสองอะไรเงี้ยไม่แน่ใจแต่ว่าเอต้อง take early flight เพราะว่า your airline มา cancel เราแล้วแบบฉันนะมี meeting in the morning แบบว่า ruin my business opportunity รู้ไหมว่าฉันต้องแบบว่าเสีย business opportunity ไปมากเท่าไหร่ ก็เลยพูดไปแล้วก็เล่าอยู่ไปตัวคนเดียวไปเที่ยวตัวคนเดียวแล้วอยู่ดีแบบตั๋ว cancel แล้วแบบถ้า you ไม่มีตังค์อยู่ในกระเป๋าล่ะ หรือว่าถ้ามันแบบมัน worst case scenario อ่ะเราคือเราต้องสร้าง story อ่ะให้แบบให้แบบเหมือนให้เคสมันดูแบบมันดูรุนแรงอะไรประมาณเนี้ย
เสริมนิดนึงนะครับ Flightcanceled เนี่ยคือความรู้สึกเราก็แย่มากพอแล้วอะคือโทรไป customer service ซึ่ง customer service ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าประชาสัมพันธ์น่ะคือการบริการลูกค้า คือโทรไปขอความช่วยเหลือ แต่โดนเขาดูถูกแทนที่เขาจะช่วยเหลือเราในแง่ของที่แบบ เนี่ยคืนไป หนึ่งพัน จะเอาหรือไม่เอา คือบอกว่าเอ็ดบอกว่าเนี่ยถ้า you ทำได้นะ you เอาเนี่ย cash เงินเนี้ยออกมาเลย แล้วก็เอาเข้าบัญชี you เลย ฉันบริจาคให้ฉันไม่เอา คือแบบมันเหมือนการดูถูกเราอะเราอะแค่โทรเข้าไปขอ refund แต่เขาอะคือ convert normal request อะให้กลายเป็น big complaint อะมันเป็นประเด็นที่ทำให้ management อะคือเห็นว่าโอเค อย่างเงี้ยมันเป็น complaint ละ ก็เลยเรื่องมันก็ใหญ่ขึ้นเลยประมาณเนี้ย
ส่งอีเมลไปตอนนั้นนะจำได้เลยว่าทำงานเบรกนะ ส่งไปช่วงเบรก ไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ โอเค I'm calling from uh, Villa Air Maroc เนาะเป็น country manager ที่อยู่ที่โมร็อกโกโทรมาเขาบอกว่า I'm sorry for your แบบว่า bad experience ก็บอกว่าคือเขาน่ารักมาก เขาแบบน่ารักมาก ๆ คือแบบชีบอกว่าก็จะ send me all the bill you want to claim I will take care of it personally คือเอ็ดบอกว่า เฮ้ย very professional คือแบบว่า คือเลิศมาก เอ็ดเคลมกูเคลมหมดเลย เพราะว่าแบบ เอ้า คือแบบมันเนี่ย ตอนแรกคือจะเคลมแค่ค่าตั๋วนะ แต่นี่คือก็บอกว่าเออส่งมาให้หมดเลยว่าจะเคลมอะไรแล้วฉัน take care สรุปเอ็ดก็ได้ค่าตั๋วที่ซื้อมาแล้วก็ค่าแท็กซี่นะคะอะไรก็บอกว่าแท็กซี่ไม่มีบิลนะ เพราะว่าแท็กซี่ที่มาราเคชมันเป็นแบบว่า cash capital อะแล้วก็ซิมคาร์ดนะก็คือเคลมได้หมดเลยในเวลาหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เชิดก็คือเอ็ดว่าคือจริงๆอ่ะไม่ได้อยากทำให้ customer service agent ที่คุยโทรศัพท์อ่ะเขาเดือดร้อนนะ แต่เขาพูดจาแบบว่าไม่มีความรับผิดชอบอ่ะเออเอ็ดก็เลยแบบว่าโอเค เราก็ต้องปกป้องสิทธิ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคือเราไม่ได้อยากได้อะไรแต่อยากได้แค่ค่าเงินคืนเลยประมาณเนี้ย
เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ มันจะดีมากเลยถ้าเกิดการเหี้ยพวกเนี้ยมันไม่เกิดขึ้นเลย เพราะว่าจะบอกว่าดีลกับพวกนี้นะครับ เอ็ดรู้อยู่แล้วว่าปลายทางของเอ็ดอะเอ็ดจะได้ในสิ่งที่เอ็ดต้องการอะกลับมาอยู่แล้ว ในวิธีที่เอ็ดที่บอกไปนะครับ แต่ว่า อย่างไรก็ตามคือมันแบบมัน bad energy แล้วมันสร้างแบบเออคือปวดหัวอะคือถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เราก็ต้องใช้สติแล้วก็คิดว่าจะแก้ปัญหายังไง ให้เราได้สิ่งที่เราสมควรที่จะได้กลับมานะครับ
หวังว่าวิดีโอนี้ดูซิพูดจนเหงื่อออกเลย บอกว่าใช้ acting เยอะมาก หวังว่าวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มาชมช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ไม่มากก็น้อยนะครับ ใครที่รักการท่องเที่ยวเอ็ดมั่นใจเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์ต้องเคยเจอแบบว่า flight cancel นะ หวังว่า วิดีโอนี้จะเป็นวิทยาทานนะครับ เป็นข้อมูลที่สำคัญกับคนที่โดนมีประสบการณ์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องเอ็ดในวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย.